สวัสดีครับ EP นี้ผมจะมาป้ายยาทุกคนกับนาฬิกาเรือนใหม่ที่เพิ่งจะได้มานะครับ นี่เลย นี่คือ Tissot PRX นะครับ คือทุกคนอาจจะ อ้าว PRX เคยรีวิวไปแล้วหลายรอบแล้วนี่นาแต่ว่ารอบนี้จะเป็น Tissot PRX ในโมเดลของ 35 มิลนะครับ ผมเคยทำ 35 มิลกันไปแล้วแหละ แต่ว่านั้นจะเป็น 35 มิลที่เป็นควอตซ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่มาก็คือจะเป็น 35 มิลที่เป็นออโต้ ก็ต้องบอกว่าสวยกว่าเดิมค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นวอฟเฟิลคือปกติถ้าเกิดเป็นตัว 35 มิลธรรมดาหน้าปัดมันจะเรียบๆใช่ไหมครับ อย่างคลิปที่ผมเคยทำไปก็คลิกดูด้านบนกันได้นะครับ แต่ว่าพอเป็นตัวนี้หน้าปัดมันก็แบบมีความเป็นแบบ layer ความสวยขึ้นมานะครับ ก็เลยคิดว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับใน range ราคาประมาณสัก 20,000 บาท ประมาณนี้บวกลบไม่เกินนี้นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยราคาป้ายมันอยู่ประมาณสัก 26,000 ประมาณนี้ 23,000 25,000 26,000 มันก็แล้วแต่สีของหน้าปัดนะครับเขาก็จะมีหลายสีด้วยมีแบบสีขาว Mother of Pearl นะครับ มีเป็นสีน้ำเงิน สีนู้นสีนี้ผมขึ้นรูปให้ทุกคนดูแล้วกันกับราคานะครับ แต่ว่าพอไปซื้อร้านที่เป็นร้านข้างนอกเนี่ยคุณลงไป search กันดูก็ได้นะครับแบบตามใน Shopee Lazada แต่ว่าก็เลือกร้านที่เขาไว้ใจได้ ราคามันก็ drop ลงมามันสัก 20% ประมาณนี้มันก็จะอยู่ประมาณสัก 20,000 นิดๆประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีช่วงโค้ดส่วนลดต่างๆ ก็อาจจะเหลือประมาณแบบ 19,000 กว่าๆแต่ว่าอย่างสีน้ำเงินที่ผมได้มา อันนี้นะครับก็จะราคาเท่ากันกับรุ่น 40 มิลกันเลยนะครับ อันนี้เป็น 35 ใช่ไหมส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็น 40 ที่ผมเคยทำกันไปก่อนหน้านี้กันแล้วนะครับ คือถ้าเกิดถามว่า ผมทำไมถึงชอบ 35 แล้วคิดว่า 35 เนี่ยมันเหมาะกับไซส์ข้อมือของพวกเรากันมากๆ พวกเราคือแบบไซส์คนเอเชียพวกเราเนาะ เพราะว่าผมเคยมี 40 ละนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันใส่แล้วไม่ค่อยได้ใส่บ่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ คือตัวของ Tissot PRX เนี่ยมันจะเป็นทรงที่ lug มันกลาง พอ lug มันกลางปุ๊บเนี่ยเห็นไหม lug to lug คือฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้นะครับ มันค่อนข้างจะ หนา มันไม่ใช่หนาสิ มันค่อนข้างจะกว้างทำให้มันจะเหมือนแบบเราบวกไซส์ไปประมาณสัก2ไซส์ด้วยกัน อย่างปกติอันเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ 35 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมวัด case size ให้ดูแล้วกัน แต่ว่าพอใส่จริงๆแล้วเนี่ย feeling มันจะเหมือนสัก 36 37 ประมาณนี้ คือผมมี Explorer Rolex ใช่ไหมครับ ในไซส์ 36 เนี่ย ผมว่าพอมันใส่ปุ๊บเนี่ยมันให้ feeling ประมาณเดียวกันกับรุ่นนี้เลยนะครับ แต่วันนี้เป็น 35 นะ เอาล่ะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับ ข้อมือคนไทยอย่างพวกเรา ข้อมือผมประมาณสัก 6.5 นิ้วนะครับ 6.3 6.5 มันเนี่ยก็แล้วแต่น้ำหนักที่แบบบวกลบ กับความขยันไปเล่นฟิตเนสนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรือนนี้พอมาลองแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง น้ำหนัก แล้วก็ feeling การใส่รวมถึง case size เนี่ยพอวัดแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เนี่ยไซส์มันเล็กลงแบบค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ความหนาเนี่ยก็ไม่ได้หนาเลยนะครับ แล้วสายเป็น integrated อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมัน integrate กันไปกับตัวของนาฬิกาปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้มันเนียนสวยงามมากๆ ดูดิแล้วพอมันเจอแสงนะโหสวยมาก ด้านหลังก็เป็นหลังเปลือยด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะพลาสติกอะไรเลยนะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับใครชอบดูหลังเปลือยๆเนี่ยก็สวยดี ผมลองใส่ให้ดูนะครับ ข้อมือผมประมาณ 6.3 ถึง 6.5 นิ้ว ก็ใส่ขึ้นมาประมาณนี้ พอดีมากคือก่อนนี้ถ้าเกิดเป็น 40 ใช่ไหมครับมันจะเต็มข้อมากๆเลยแต่ว่าพอใส่เป็น 35 ผมว่ามันให้ feeling ที่ เหมาะกับนาฬิกาในยุคนี้เพราะว่านาฬิกาตอนนี้หลายๆคนเขาก็ ใส่ให้มันเล็กลงนาฬิกาที่มันเป็นใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย ฮิตสักเท่าไหร่แล้วนะครับก็ออกมาได้ตรงเวลาพอดี เดี๋ยวมาดูเรื่องของไซส์กัน มาดูนะฮะไซส์ เขาเคลมว่า 35 มิลนะ ปึ๊บเราวัดดู จริงๆก็ไม่ถึงนะ ได้34เองอะ ถึงวัดผิดจุด 34 กว่าๆเอง ได้มัน34 กว่านะครับแล้วก็ความหนาเนี่ย ดีมากอะ 10.8 นะครับผมว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีมากเพราะว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปกับในเชิ้ตเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะแต่งตัวมันหรูหราหน่อยผมว่าเรือนนี้มันก็เหมาะมากเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกัน ว่ามันมีความวิบวับวิบวับแบบเนี้ย แล้วใส่กับเชิ้ตใส่กับสูทเนี่ยโหสวยแน่นอน แล้วสายของเขานะครับก็เหมือนกับรุ่น 40 มิลเลยคือว่ามีการขัดเป็น hairline มา เล่นแสงเล่นสีดีเหมือนเดิม เนี่ยหน้าปัดก็จะมีความเป็น เนี่ยเป็น texture แบบนี้ รุ่นนี้สำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมงเหมือนรุ่น 40 มิลเลยนะครับ จะมีเขียนว่า Powermatic 80 อยู่ตรงนี้เลย ตัวหน้าปัดเนี่ยก็เป็น sapphire ก็คือกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีแล้วความ lug to lug ที่ผมบอกแหละว่าพอมันเป็นไซส์แบบนี้ มันก็จะ เห็นไหมมันจะแบบ lug to lug มันจะกว้างหน่อย ก็ประมาณ lug to lug ก็ประมาณ 44 ขอไปต้องฝั่งนี้สิ lug to lug ก็จะประมาณ 44 นะครับ นิดๆประมาณนั้น แล้วพอเป็น auto ใช่ไหมเข็มก็จะกวาดไปเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องวันที่อยู่ตรงนี้ เอาจริงตั้งแต่ผมใส่นาฬิกามาผมแทบไม่เคย ตั้งวันที่เลยอะ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยก็ตัดแสงได้ประมาณหนึ่งนะผมว่าไม่ได้ตัดได้เคลียร์แบบ 100% ขนาดนั้น แต่ก็โอเคเพราะว่าใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันแค่นี้ผมว่ามันก็เหลือเฟือละ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น butterfly นะครับเหมือนกับรุ่นพี่เลย คือเขาไม่ได้มี micro adjustment มาให้นะแต่ว่าข้อพวกนี้มันเล็กๆทำให้เวลาที่เราเลือกตัดข้อออกไปเนี่ยมันค่อนข้างจะพอดีข้อมือได้ไม่ยาก เนี่ยถอดก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ แน่นหนา2ชั้น เห็นป่ะแล้วพอเป็นสายของเขาเนี่ยต้องบอกว่ายอมรับเลยว่า Tissot ทำสายมาได้ดีมากมันดูแบบกลืนกันไปเลยอะ ข้อมือผมก็ประมาณ 6.3 ถึง 6.5 นิ้วนะครับประมาณนี้ ใส่มาค่อนข้างจะพอดีมากๆนะครับดูดิ มันแบบไม่มี ระยะตรงนี้เหลือเลย ถ้าเกิดเป็นตอน 40 มิลตรงนี้มันจะกางออกมาหน่อยนึง พอเป็น 35 เนี่ยลดลงมา 5 มิล แนบมาก และนี่ครับกับการรีวิว Tissot PRX 35 มิล Auto นะครับถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ประมาณ 26,000 บาทนะครับถ้าเกิดเป็น White Pearl นะฮะ Mother of Pearl เนี่ยก็คือหน้าปัดสีขาวก็ขึ้นไปหน่อยสีทองขึ้นไปประมาณสัก 30,000 บาทประมาณนั้นนะครับก็ไปลองดูแล้วกันผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดอยากจะไปซื้อ Official เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับตามห้างต่างๆเนี่ยก็มีนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะไปซื้อที่เป็นออนไลน์เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันราคาก็จะ diff กันประมาณ 10-20% ประมาณนี้นะครับส่วนเรือนนี้ตอนนี้ผม search ดูเดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่าพอไปดูตาม Lazada ตาม Shopee อะไรแบบนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่ก็มันสัก 20,000 บาทบวกลบประมาณนั้นนะครับก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายฮะ